เฮ้ยอันนี้กระโปรงหลุดแล้วกระโปรงน้องนุ่นหลุดแล้ว อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำบงมาใส่กระโปรงวบวบแวมแวม ไฟสลัวตอนในคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่เป็นฟอเต้นลำ เกิดมาเป็นคนต้อยต่ำมาวางกระดำอย่างเม็ดดินเม็ดทรายโอ้โหสาวรำวงดูสิคะดูสาวรำวงสิคะเนี่ยชุดเชิ้ตกระเจิงกระเจาะกระแจะหมดแล้วน้องนุ่น นี่ ผู้มีอุปการะคุณนะคะก็ตัดชุดให้น้องนุ่น ให้น้องโบรแล้วก็ให้พี่เจนแต่พี่เจนยังไม่ได้ตัดใหม่นะคะ พี่เจนก็เอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้มาไร้กับน้องพร้อมๆกันนะคะนี่ชุดพี่เจน ไป อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำบงมาใส่กระโปรงวับวับแบมแบม ใส่สรัวยามเมื่อคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่นวลฟอเต้นลำตั้งเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด้างกระดำอย่างเม็ดดินเม็ดทราย <laughs> กระโปรงน้องนุ่นหลุดแล้วอะ <laughs> น้องนุ่นตัวใหญ่อะเวลานั่งปุ๊บกระโปรงหลุดเลยอะ <laughs> ป้าตุ่มดูสิคะกระโปรงหนูหลุดเลยค่ะลูกสาว วันนี้ทำไมถึงแต่งตัวสวยกันรู้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแมวโรคใช่ไหมคะ วันที่แปดเดือนแปด ปีทุกๆปีเนี่ยค่ะจะเป็นวันแมวโรค ไม่ใช่ไม่ใช่โรคอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็คือว่าเราก็จะมาอวดเจ้านายของเรากันเนาะ ว่า เจ้านายของเรา สวยงามมีสุขภาพดีแค่ไหน วันนี้เป็นวันแมวโรคของทุกปีเขาก็ทำตามเข้าไปแล้วค่ะ เราก็เป็น คนไทยนี่แหละเราก็เออเอาอ้างอิงเข้าไปตั้งหน่อย <laughs> ลูกบ้านไหน มาอวดกันหน่อยสิคะมีกี่ตัวกันบ้าง ลูกบ้านไหนมีกี่ตัวกันบ้างเจ้านายบ้านไหนเลี้ยงไว้กี่ตัวกันบ้างวันนี้ก็ได้รับชุด จากผู้มีอุปการะคุณ คุณสุภรักษ์ปรไทยป้าตุ่ม <laughs> ป้าตุ่มก็ชอบตัดเย็บค่ะเขาตัดเย็บให้น้องกาแฟเนาะ <coughs> ลูกชายเขา ลูกชายเขานะคะตัดเย็บให้น้องกาแฟเขามีเพจของเขาเพจรักหมา น้องกาแฟก็เป็นหมาเป็นหมา เป็นหมาจรจัดนี่แหละค่ะหมาแม่ทิ้งเหมือนกันนี่แหละเหมือนไอ้เจ้านุ่น น้องนุ่นน้องเจนนี่แหละ แล้วเขาก็เอามาเลี้ยงน้องกาแฟ เขาจะถักเสื้อสวยๆถักอะไรให้ตอนเล็กๆเขาน่ะ อันนี้ป้าตุ่มเขาก็ตัดเย็บให้วันนี้เป็นวันแมวโลกค่ะ แม่เขาก็แบบว่าเดี๋ยวจะจัด ตัดเย็บ ชุดน้องนุ่นน้องเจนให้อันนี้เพิ่งเสร็จกันหมาดๆเลยค่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย ไอ้นุ่นมันอ้วนนะ <laughs> อุตส่าห์วัดรอบเอวไปแล้วนะแต่ทำไมลูกใส่ไม่ได้ <laughs> ไอ้ตะเข็บแควกๆมันหลุด พี่เจนไหนคะลูกพี่เจนอยากเล่นไหมคะลูกพี่เจนก็ยังไม่ดีเลยโอ้พี่เจนจะไปตัดใหม่แล้วลูกพวกเนี้ยเนาะนี่ชุดพี่เจนอยู่นี่ค่ะนี่ประตุ่มตัดให้หนูอันนี้ พี่เจนยังไม่ค่อยจะดีเลยเนี่ยเดินย่อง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 เนาะ อืม วันแมวโลกเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรของกองทุนสวัสดิการสัตว์นะคะระหว่างประเทศ ทำมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยอะไรนะฮะสี่สิบห้าเพื่อให้บุคคลตระหนักถึง จำนวนแมวที่ต้องได้รับการช่วยเหลือรวมทั้งเพื่อกระตุ้นให้คนรักแมวเฉลิมฉลองความรักมิตรภาพที่ที่ดีและมีต่อกันอืมก็คือว่าให้ ให้เจ้าของแมวเนี่ย ให้รักแมวให้ดูแลแมว ก็เหมือนว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงอะค่ะไม่ว่าจะลูกหมาลูกแมวอะไรก็เหมือนเราเราจะต้อง ดูแลเขา เหมือนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเป็นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ <laughs> ชุดแกนี่กระเดะมากเลยอีน้องโบ <laughs> ติดไม่ได้ขนาดเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อีกบ้านตัดอีกบ้านอีกบ้านนึงก็เอามาใส่ <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละค่ะน้องนุ่น โอ้โหมี เอฟ ซี เอฟ ซี ใครเข้ามาดูโอ้โหน้องนุ่นจะไปไหนคะลูกแต่งตัวสวยเกินจะไปไหนคะมาโชว์ เอฟ ซี ก่อน โชว์ เอฟ ซี ก่อนค่ะน้องนุ่นมาโชว์ เอฟ ซี ก่อนเลยกระโปรงหนูหลุดไปแล้วใส่แกจะใส่ใจนั้นก็พอลูก <laughs> เนาะกระโปรงหนูหลุดไปแล้วเนี่ย โอ้ยแม่วัดไปหนูก็แม่ว่ามันใส่ได้นะเนี่ย แต่ไปไปไปมามาหนูอ้วนเกินเนี่ยใส่ปุ๊บไอ้นี่หลุดเลยไอ้ไอ้ ตะเข็บอะไอ้นั่นอะไอ้แควกแควกเขาเรียกอะไรตีนตุ๊กแก <laughs> ร้อยยี่เอ้ร้อยร้อยเท่าไหร่นะคะพี่เน่ง ร้อยยี่สิบแล้วค่ะมาให้มาดูหนู ว้าว สวัสดีค่ะคุณแอปเปิลชุดสวยเลยค่ะแดนเซอร์โอ้โหดูแดนเซอร์ตัวน้อยสิคะอายุสิบห้าก็เป็นสาวรำวงกันซะแล้วเนี่ยเนาะอือหือแดนเซอร์แม่เนี่ยอุ้ยไอโบก็เกือบจะใส่ไม่ได้ขนาดพุงโตเบ้อเร่อเลยเนี่ยแม่ออกไปข้างนอกนะมันเก็บข้าวพี่กินหมดเลยเนี่ยใส่ชุดไม่ได้แล้วเมื่อวานยังใส่ได้อยู่เลยน้องโบอ่ะ สวัสดีค่ะคุณนันทพัฒน์เนาะ สวัสดีค่ะเข้ามาดูเด็กๆเนาะวันนี้แม่ก็มาไลฟ์มาไลฟ์เพราะว่าเป็นวันแมวโลก เป็นวันแมวโลกคือทุกบ้านที่มีแมวก็จะต้องเลี้ยงดูดูแลเขานะคะอย่าให้ อย่าอย่าให้มีผลิตผลผลิตภัณฑ์ลูกออกมาเยอะแยะ <laughs> วันแมวโลกคือเลี้ยงเขาอย่างมีคุณภาพนั่นแหละ แม่ว่านะต้องเลี้ยงเขาอย่างมีคุณภาพด้วยโอ้ <laughs> คุณภาพมากเลยโอ้ยสวยเกินเดินไม่เป็น อ่ะน้องโบสวยจัดเลยเนี่ยโอ้โหกระโปรงหนูเนี่ยนะสวยมากเลยคุณสุภามาดูหนูยังอะลูกคุณสุภาคุณสุภลักษณ์มาดูหนูยังนี่นี่นี่ที่ก็ตัดชุดเนี่ย มาดูหรือยังคะเนี่ยสวยมากเลยตัวน้อยเกาะพุงไม่ได้เลยค่ะประตุม อีที่เอามาให้เกาะเนี่ยเกาะไม่ได้แล้วพุงยังโตเลยเนี่ยกินข้าวเข้าไปแล้วเนี่ย
เกาะไม่ได้เอวเอวลอย
เอวลอยไปซะแล้วเกาะไม่ได้แต่อันนี้ได้อยู่นะสวยอยู่นะน้องนุ่นเป็นไงบ้างลูกไหนชุดน้องนุ่นกระโปรงน้องนุ่นอยู่ไหนลูก กระโปรงน้องนุ่นก็หลุดไปแล้ววัดตัวอยู่เมื่อวานนี่ กระโปรงหลุดไปแล้วเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอะเอวมันลั่น เสียงด่าอ้ว ปัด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 เอวลั่นปัดลั่นโอ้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 เอวลั่นปัดลั่นปัด รอหัวแม่ซะมั้งโอ้ยตายลูกลูกเอ้ยพี่เจนจะออกไปข้างนอกมั้งคะพี่หนิงให้พี่เจนออกไปข้างนอกก่อน พี่เจนออกไปข้างนอกประตูปิดหรือเปล่าคะ ปิดแล้วอ่ะพี่เจนออกไปข้างนอกก่อนค่ะพี่เจนเขาไม่ค่อยจะดี พี่เจนเขาเป็นเป็นใส่ชุดไอ้นั้นอยู่ค่ะใส่ชุดใส่ชุดไอ้อะไรนะ ไดโนเสาร์อยู่ อืมอ่ะพี่เจนไป พี่เจนไม่ค่อยสบายเนาะพี่เจนไม่ค่อยสบายพรุ่งนี้พี่เจนจะไปตัดไหมแล้วค่ะ พรุ่งนี้แล้วพี่เจนจะไปตัดไหมแล้วเอาชุดออก <laughs> น้องโบเธอไม่ห่วงความเป็นสาวเลยหรือไงเอวรันปัดรันปัดรันปัดเอวรันรันรันเสียงด่า อะปัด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 เอวรันปัดรันปัดรันปัดเอวรันปัดรันปัดปัดปัดเอวมันรัน เสียงด่า อะปัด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  โอ้ยมันจะโดดใส่นี้กันนะจี้ลูกเนี่ย อืม มาเร็วๆกันค่ะมีใครมาดูหนูมั้งคะ เอฟซี
คุณสุภามาแล้ว
หนึ่งร้อยคุณสุภามาเร็วไหนล่ะ แม่ไม่เห็นขึ้นละค่ะโอ้ยปวดขาปวดขา <laughs> คุณสุภา นี่ บ่ได้เอาไอ้นั่นมาติดอะเข็ม <laughs> เข็มกัดมาติดน้องนุ่นมันติดพุงอะ น้องนุ่นติดพุง วัดตัวไปนี่พอดีนะนี่คอก็เกือบไม่ได้แล้วนะแน่นตึ๊บเลยเนี่ย คอแน่นตึ๊บเลยน้องนุ่นนะ <laughs> โตอะไรกันแบบวันเดียวเองนะลูก ตายเลย <laughs> วันนี้วันแมวโลกนะคะเราต้องแต่งตัวกันสวยงาม อ่าอีกหน่อยเราก็จะมีงานนะคะสาวรำบงค่ะ เนาะอุ้ยน้องนุ่นก็เป็นสาวรำบงอุ้ยสวยสะพรึงพึงเพริด พี่เจนก็ยังมีชุดอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องขยายคอหน่อยค่ะเพราะว่าคอตรึง
เนี่ยต้องขย
กระโปรงก็ตรึง
นี่ต้องขยายพุง
อันนี้ก็ต้องขยาย <laughs> น้องโบต้องขยายอันนี้ค่ะ ต่อสายมาอีกหน่อยนึงนะคะเพราะว่าพุงตึง ตายเร็วตะรึงตึงตึงกันหมดเลยตึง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 ตะรึงตึงตึงตะรึงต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 ะรึงตึงตึงตะรึงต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 ะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึง น้องโบ ทำไมเป็นไรอะลูก <laughs> ตื่นชุดเว้ยชุดสวยเกินนะตื่นชุด น้องนุ่นนะถ่ายน้องนุ่นสิคะน้องนุ่นสวยมากเลยอ๋อ พี่เจนอยู่ข้างนอกอะค่ะพี่เจนไม่สบายเนาะ แต่แม่จะไปดูแลพี่เจนก่อนนะพี่เจนอยู่ข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวแม่ดูแลค่ะ มีใครมาดูบ้างคะโอ้โหวันนี้วันแมวโลก สวยกันไหมลูกๆบ้านไหนส่งรูปมาให้ดูบ้าง <laughs> ส่งรูปมาให้ดูบ้างนะคะอือว้ายตึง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 ตะลึงตึงตึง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  เอ้าแต่ก็จีแม่มันมันก็เดี๋ยวจะแข่งยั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 งเงี้ยเงี้ยว้ายแม่ร้องเพลงอะไรไม่รู้เนาะ อืมมาที่เนี่ยน้องโบนู่น น้องโบไปซ่อนอยู่ตรงนู้นนะคะน้องโบมาเร็ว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 น้องโบมาก่อนคุณนุชสุนุชสุภักเหรอคะคุณนุชสุภัก ว้าวชุดสวยสุดสวิงลิงโก้อีโต้บัม <laughs> ชุดสวยตัดปุ๊บจะใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยวัดตัวอยู่เมื่อวานเนี้ยค่ะ อ้วนไปแก้วกินข้าวอ้วนไปแก้วลันไปแก้ว <laughs> ลันไปแก้วโน่นไอคนนี้เอามาใส่สิคะเอาของน้องนุ่นมาใส่สิโชว์ชุดสวยหน่อย สวยมากเลยน้องนุ่น เอามาโชว์กันนะคะวันนี้วันแมวโลกแม่ก็เอามาโชว์แค่นี้แหละค่ะลูกๆเขาก็ มีชุดสวยบ้านไหนบ้านไหนมีน้องแมวน้องหมาเอามาโชว์กันหน่อยสิคะเลี้ยงลูกอะไรกันบ้างเนาะ อืมนี่น้องโบน้องโบชุดเขาสวยนะ อุ้ยเธอเป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี <laughs> ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีจะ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 เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนังจะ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 พาไปนั่งจูจีเอาเอาคอน้องนุ่นออกไหม เดี๋ยวนะ น้องนุ่นคอเยอะไป น้องนุ่นคอติด เอามาน้องนุ่นเอาออกลูกแน่นไปค่ะเดี๋ยวต้องแก้ไขใหม่ ต้องแก้ไขใหม่นะคะแก้ไขแก้ไขอันนี้
นั่งเป็นดอกทานตะวันเลย
<laughs> น้องนุ่นขึ้นมาหาแม่ก่อนเร็วๆเอาพี่เน่งหนีหนีให้น้องขึ้นมาแล้วเอาคอออกเลย เดี๋ยวน้องหายใจไม่ออก <laughs> ดูคอสิกัน <laughs> โอ้ไม่ดอกลำดวนฉันเคยเด็ดดมมาฉันเคยเด็ดเล่น
อ่ะไป
เด็ดดาวเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม อืมแต่ดอกลำดวนฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นก็เคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมปิ้ว เอาออกเลยค่ะเอาออกเลยเอาออกเลย เอาคอออกเลยค่ะ แน่นค่ะน้องจะหายใจไม่ออก ต้องต่ออีกหน่อยนะคะ <laughs> มีน้องโบนะคะที่สวยงามสุดๆ <laughs> คุณแอปเปิลบอกชุดสวยเลยค่ะแดนเซอร์คุณสุภาอะไรนะ สุภาทัศน์เหรอคุณสุภา สุพัฒา โอ้อ่านอะไรไป <laughs> แต่บัดใดค่ะคุณแม่แมว คุณสุภัทราชื่อเหมือนหลานเลยเนาะ ชื่อเหมือนน้อง น้องกล้วยหลานแม่หน่องเนาะโอ้โหลูกๆไม่เอากันแล้วค่ะเนี่ยเนาะ อืมวันนี้แม่หน่องมาไลฟ์ไวไปไหมคะเนี่ย เอฟ ซี ทำอะไรกันอยู่คะ แม่หน่องจะมาโชว์ชุดลูกสาวได้ละค่ะ
เตรียมไป
มาโชว์ชุดลูกสาวแต่ลูกสาวก็ใส่ใส่ได้ได้อยู่นะแต่ว่าตัวอ้วนเพิ่งกินข้าวไป ลูกสาวแม่หน่องอ่ะ <coughs> คุณนนทพัฒน์สวัสดีค่ะมาลูกมามาลา เอฟ ซี สิ เอฟ ซี เขาก็กำลังทำอะไรกันอยู่เนาะ กำลังวุ่นวายกับลูกก็เต้าทำกับข้าวกับปลา <laughs> เด็ดดมเด็ดเด็ดเด่นเด็ด <laughs> เด่นเด็ดดมเด็ดดม จะบดอกรันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น <laughs> โหดูพุงมันสิดูพุงไอ้ไอ้ไอ้โบสิว่ามันจะใส่ได้ไหมชุดอะไอ้โบพุงใหญ่มากเลยอะโอ้ยประตุ่มก็ตัดใส่ เพิ่งตัด วัดตัวไปเมื่อวานนี้ ไอ้โบใส่ไม่ได้แล้วนี่ ฮะน้องโบ แกอ้วนเกินน้องโบอ่ะอ้วนจัดอ้วนจัดอ้วนเกิน อาจจะโบอ้วนเกินเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพุงใส่ไม่ได้นั่นน่ะ น้องนุ่นก็อ้วน <laughs> พอเวลานั่งเนาะเพราะว่าแมวมันไม่ได้ยืนยืนตรงๆอย่างนี้ไง พอเวลานั่งก็ต้องเผื่อเผื่อนั่งเนาะแม่ก็วัดไป <laughs> จามที่มันยืนนะ
คุณเบญจวรรณบอกเกลียดกระโปรงมากค่ะ
ฮะ
เกลียดกระโปรงมากหัวเราะมา
โอ้ยเดี๋ยวตามตาพี่นุ่นพี่นุ่นลูกว้าเดี๋ยวฟันหักน้องโบไม่เอาลูกเอาน้องโบเล่นอันนี้นอนเล่นอันนี้หนูอะเอาอีตรงนั้นไม่ต้องไปรัดมันละ รัดแค่ตรงคอพอหนูอะ <laughs> อุ้ยน้องโบน่ารักว่ะนะทางนู้นเขาก็น่ารักนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแก้ไขใหม่เดี๋ยวสามสาวต้องมาใหม่เดี๋ยวพี่เจนให้พี่เจนตัดไหมก่อนนะคะ พี่เจนก็จะมาใส่ชุดนี้ นี่ชุดพี่เจนเข้าอันนี้ค่ะ ชุดพี่เจนอันนี้แล้วก็มี ปลอกคออันนี้ แล้วน้องนุ่นใส่ได้ไหมคะใส่แค่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ใส่ไม่ได้แม่ว่า <laughs> ไอ้นุ่นมันเหมือนมะขามข้อเดียวอะ มันแค่ใส่ตรงนี้มันก็จะมิดแล้วเนี่ย โอ้โห เอาน้องนุ่นแค่นี้พอ โอ้โห โอ้ยตลกลูกวะ ไปให้ลูกไป เอฟ ซี เขาจะทำอะไรก่อน <laughs> เขาจะกินข้าวอาบน้ำดูซีรีส์อะไรกันก่อนละมั้งเขากำลังวุ่นวายอยู่กับลูกๆกันเนาะ มาลูกมา เดี๋ยวชุดสวยๆแล้วก็แม่ก็จะมาไลฟ์ให้ลูกเต้นกันเนาะลูกเนาะ วันนี้วันแมวโลกนะคะเราก็จะมาโชว์ชุดสวยเพราะลูกเรามีอยู่สามตัวพี่เจนอยู่ข้างนอกค่ะพี่เจน พี่เจนไปทำธุรกิจส่วนตัว <laughs> ดื่มน้ำอุจจาระปัสสาวะโอ้ยไปกันแล้วค่ะมาลาก่อนลูกมามาลา เอฟ ซี ก่อน
อายุสิบห้าอีกรอบไป
อยู่สิบห้าแก้ว อุ้ย อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำบงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม อันนั้นมันจะไขจะเคาะละอายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำบงอันนี้นี่นี่โอ้โห ไป อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำบงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม โอ้ยกระโปรงวิ่งลงไอ้นู้นไม่ทันเลยนะ โอ้ยดูสิเนี่ยลูกแต่ละคนเนาะเอามาเคาะขึ้นมาน้องโบเคาะน้องโบขึ้นมาอายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำบงมาใส่กระโปรงวับวับแบมแบม น้องนุ่นขึ้นมา น้องนุ่นขึ้นมาเลยใส่สลวดมองเห็นดัวดื่มแรมอาลาอาแลมอยู่เป็นฟอเต้นลำตั้งเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด้างกระดำโอ้โหพี่เน่งระวัง ระวังจะเกิดอุบัติเหตุโอ้ยน้องนุ่นจะเจ็บนะพี่เน่งเคาะดูด้วยดูด้วยดูด้วยโอ้ เออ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 พอแล้วพอแล้วค่ะมามามาลา เอฟ ซี กันเลยโอ้ย เอฟ ซี ก็เพิ่งจะมากันเนาะเนี่ย นะคะน้องนุ่นมาแต่งตัวให้ เอฟ ซี ดูก่อนสิน้องนุ่นใส่ได้ไหมอีนี่ยิ่งไม่ได้อย่าเลยมั้งนี่ นี่จะเป็นของพี่เจนเนาะ น้องนุ่นน้องนุ่นอันนี้แคบไปนะคะ เดี๋ยววันหลังน้องนุ่นจะมาใส่ใหม่นะคะ แล้วก็ไปแก้ไขก่อนค่ะเพราะว่าน้องนุ่นอ้วนไปอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่อ้วนไปอาจจะวัดแล้วก็น้องก็เดินไปมั่งอะไรมั่งเนาะลุงเนาะ มา
ใครจะเป็นตัวแทน
ใครจะเป็นตัวแทนร่ำรากันคะ ร่ำรา เอฟ ซี ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้ไขชุดก่อนนะคะ แก้ไขชุดก่อน มาค่ะน้องโบ ฮึบ <laughs> น้องโบมาร่ำลา เอฟ ซี ก่อนนี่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 น้องโบ โบมาร่ำลา เอฟ ซี ก่อนค่ะ เอฟ ซี ดูพุงน้องโบสิคะน้องโบมีพุงโอ้ย <laughs> น้องโบ แกจะเป็นไอ้นี่รถไต่ถังเหรอโบนี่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  <laughs> พุงอย่างใหญ่เนี่ยแล้วจะใส่อะไรได้เนี่ยน้องโบ เดี๋ยวแม่ให้ให้ เอฟ ซี ดูดูพุงหนูก่อนว่าหนูจะใส่อะไรได้นี่มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> พุงหนูอย่างใหญ่เลยอ่ะกินข้าวอย่างใหญ่อย่างเยอะอ่ะ อ๋อน้องโบอึดอัดค่ะไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เกาะนะอืมขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูหนูค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันแมวโลกเนาะแม่แม่ก็ดูหนูอย่างดีเลยแม่หน่องก็ดูหนูอย่างดีเลยนะคะหนูกินไม่เคยหยุดปากเลยค่ะเนี่ยหนูออกจากกรงมาหนูก็กินลุยข้าวพี่เขาเลยค่ะ กินแล้วหนูก็อื้อกินแล้วหนูก็อื้อหนูก็อื้อแล้วหนูก็หลับไป <laughs> หลับไปกับของเล่นนี่แหละค่ะนี่แม่แม่หน่องวัดตัวให้เมื่อวานนี่จะใส่ได้อยู่นะ วันนี้ไซส์ไม่ได้เร็วพุงใหญ่ไปซะเร็ว <laughs> อืมไม่ ขอบคุณค่ะเข้ามาดูหนูค่ะ ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 โอ้โหชุดบานเลยน้องโบเอ้ย